สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแต๋น ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแต๋นทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่ามายเลิฟด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปเป็นกำลังใจให้แล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันนะคะ กดติดตามให้เพิ่มด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงนะคะ ตาเนาะนะคะ ที่ออกมาพรรณนาเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวของตัวเองเนาะนะคะ อันนี้ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวเราเนาะนะคะ ตาก็ต้องทำใจแหละเนาะนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะก็คือ มันอาจจะเป็นวิบากกรรมของครอบครัวตานั่นแหละค่ะ เพราะทุกคนที่เกี่ยวข้องต่างๆ สิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องที่เกิดขึ้นในครอบครัวของตานะคะ แล้วเหนือสิ่งอื่นใดตาก็ต้องทำใจว่า เมื่อเราเลี้ยงลูกเลี้ยงได้แต่ตัว แต่จิตใจหรือการกระทำของเขา เราเลี้ยงไม่ได้ ในส่วนนี้เมื่อตาทำใจได้แล้ว ปล่อยวาง ใจตาก็จะไม่เป็นทุกข์ค่ะนะคะ เมื่อเราปล่อยวางตามสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ เพราะคนที่เขาดูเนี่ย เขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวของตาน่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การกระทำที่สื่อสารออกหน้าสื่อหน้าจอนี่แหละค่ะ มันทำให้คนมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น สมัยก่อนคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าคนแต่ละคนเป็นลักษณะหรือนิสัยอย่างไร เพราะมันไม่มีสื่อโซเชียลขนาดนี้นะคะ แต่สมัยนี้การกระทำของแต่ละคนที่ออกมา ก็คือตัวตนของคนคนนั้นแหละค่ะนะคะ ตัวตนของเราแสดงออกไปแบบไหน พูดอะไรออกไป ตัวตนของเราย่อมรู้ตัวตนของตัวเองดีว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน คิดยังไง ทำอะไรอยู่ ทำดีก็ย่อมได้ดี ทำสิ่งไม่ดี สิ่งนั้นก็ต้องกลับย้อนคืนหาตัวเอง ความทุกข์ ความโศก ความเศร้า มันก็จะกลับมาเมื่อวิบากกรรมมันเดินทางมาถึงเรานั่นแหละค่ะ เพราะตาก็อยู่ในศีลในธรรมไม่ใช่หรือคะ ก็อยู่ตามนะคะ เข้าวัดเข้าวาหรือนะคะ บ้านเฮาก็เอิ้นสังกะรีเนาะนะคะ ย่างนำวัด ไอ้ย่างนำพระบิณฑบาตนะเนาะนะคะ บ้านคนภาคอีสานก็สิเอิ้นสังกะรีประมาณนั้นแหละค่ะ แต่ว่าทางภาคอื่น มายเลิฟเจเจก็สิบ่ฮู้ดอกเนาะว่าเอิ้นอีหยังนะคะ ก็ต้องเข้าใจในนะคะ ในพระพุทธศาสนาว่ากรรมเกิดจากการกระทำของตัวเองทำสิ่งใดไว้สิ่งนั้นย่อมได้รับผลนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในวันที่เกิดเรื่องเหตุต้นๆน่ะ ครอบครัวตาไม่เคยจะห้ามการกระทำของลูกแต่ละคนได้เลย ลุงหรือตาเนี่ยนะคะ ก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นแหละ เราไม่สามารถห้ามแล้วเรายังไปอยู่ในกลุ่มที่เขาเรียกอะไร ในครอบครัวที่แทนที่จะห้ามลูกห้ามหลาน ห้ามคนในครอบครัวของตัวเองว่าเฮ้ยมันใช่หรือทำไมจะไปสงสัยคนในครอบครัวเฮ้ยมันไม่ใช่นะเพราะเราอยู่ด้วยกัน มันต้องมีการห้ามกันตั้งแต่วันแรกก่อนที่จะเอ่ยปากสงสัยผู้อื่นเขาแล้วนะคะพอเห็นบอกลิสต์รายชื่อเลยกี่คนล่ะ ที่สงสัยอยู่เนี่ย สั่งให้เจ้าหน้าที่เอาไปตรวจสอบเอาไปเขาไปนะคะ เอาไปนั่งคุยกันน่ะ กี่คนน่ะ ที่เอาเข้าไปก่อนจะมาถึงลุงน่ะ ที่ลิสต์รายชื่อให้คนที่ตัวเองสงสัยให้เจ้าหน้าที่เรียกไปสอบถามอะนะคะ ก่อนจะมาถึงลุงน่ะ คนในครอบครัวย่อมรู้ดีว่าอะไรเกิดขึ้นในครอบครัวของตัวเอง มันควรจะเตือนกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่นะ เรารู้ว่าน้องหายตอนกี่โมงน่ะ ลุงพลป้าแตนก็ยังอยู่บนสวนยางกับเราเลย ลูกอย่าทำอย่างนั้นเลย นี่มันก็พี่เรานะ มันต้องเตือนกันตั้งแต่ตอนโน้นแล้ว พอวันนี้มาจะมานั่งโอดครวญว่าครอบครัวตัวเองโดนผู้อื่นทำร้าย โดนคนข้างนอกมาทำให้ครอบครัวแตกแยกเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว ครอบครัวของตาทำกันเอง ไม่มีใครไปทำร้ายครอบครัวของตา นอกจากครอบครัวของตาทำร้ายกันเอง คนข้างนอกเนี่ยเขาเข้าไปปกป้องต่างหากล่ะ คนที่มองเห็นข่าว คนที่มองเห็นอะไรที่มันเกิดขึ้นนี่แหละ เขาเข้าไปปกป้องมากกว่า อย่าไปโทษคนอื่นเลย โทษการกระทำของครอบครัวตัวเองเถอะตา นะคะ มันเป็นบาปนะไปโทษคนอื่นว่าเขาไปทำให้ครอบครัวตัวเองแตกแยก ถ้าตัวเองมั่นคงในความคิดสายตา พฤติกรรมของครอบครัวตัวเอง จะมาสงสัยกันแบบนี้ไม่ได้นะมันต้องเป็นที่ตัวครอบครัวของตานะคะ อย่าสงสัยคนอื่นเลย อย่าพูดให้ร้ายคนอื่นเลยว่าเขามาทำร้ายครอบครัวของตาให้แตกแยกนะ ถ้าครอบครัวตานะคะ มีความรักกลมเกลียวสามัคคีกัน มันคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เพราะนั่นก็คือลูกนี่ก็คือลูกแต่ตากับยายห้ามอะไรไม่ได้ ทั้งที่อยู่ ก่อนจะสงสัย ลุงป้าออกมาเนี่ย ก็อยู่กินข้าวกันในครอบครัวประชุมอะไรกันล่ะ ถึงเอ่ยปากสงสัยลุงในวันหลังอ่ะ มันก็ต้องห้ามกันตั้งแต่วันนั้นแล้ว ในเมื่อห้ามไม่ได้แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอย่าโทษคนอื่นต้องโทษตัวเองโทษครอบครัวตัวเอง โทษคนอื่นไม่ได้หรอก แล้วคนที่เขาเห็นเนี่ย เขาเข้ามาติดตามเนี่ย ไม่ใช่เขามาติดตาม เพราะ นะคะ เหนือจากที่ว่า ติดตามข่าวว่าเด็กหายไปได้อย่างไร คนทุกคนที่เขามาติดตามน่ะ เขาเห็นใจทุกคนแหละที่สูญเสีย แต่เมื่อสูญเสียมันต้องเอาความจริงมาพูด ไม่ใช่สูญเสียแล้ว ทั้งที่ ก่อนจะสงสัยคนอื่นเนี่ยสงสัยลุงป้าเนี่ยออกปากชัดเจนว่าทำงานอยู่ด้วยกัน จับ GPS อยู่ด้วยกัน หยอดน้ำกรดอยู่ด้วยกัน จะเป็นพยานให้กันและกันเนี่ย แต่พอวันสงสัยเกิดขึ้น กลับโยนทุกอย่างตกไปให้ผู้เป็นพี่เขย คนที่เขามองข่าวอยู่เนี่ยเขาถึงว่าเอ้ยมันไม่ใช่นะ ในเมื่อตอนแรกพูดมาแบบนี้ แล้วทำไมตอนหลังพูดมาแบบนี้ เขาถึงออกมาปกป้องคนที่ไม่ได้รับความยุติธรรมในสิ่งที่เขามองเห็นไง เขาเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาติดตามมาตั้งแต่ต้นนะมันไม่ สามารถที่จะเป็นลุงเป็นป้าได้เขาจึงออกมาปกป้องนอกจากนั้นเขาก็ไม่ใส่ใจแล้วว่า จะไปเกี่ยวพันกับคดีอะไรเขาติดตามลุงโดยเฉพาะทีเนี้ย ที่ติดตามทุกวันนี้ก็คือติดตามตัวลุงตัวป้า เพราะเขามองเห็นว่าตัวลุงตัวป้าเป็นคนดีทำแต่สิ่งดีๆไงเขาถึง ติดตามเหนียวแน่น แล้วไปนั่งอิจฉาว่าเขาได้เยอะได้เยอะ ได้เพราะหลานได้เพราะลูก ได้เพราะ โอ้โหคิดได้ไงนะคะ ที่ลุงเขาดังได้ทุกวันนี้เพราะอดีตเขาเคยร้องเพลง พอสื่อใหญ่ๆนำเสนอแบบนี้คนที่เขามองเห็นคนที่เชื่อมั่นว่าลุงไม่เคยคิดจะทำอะไรกับหลานอย่างนั้น เขาจึงเข้ามาติดตามชีวิตของลุงป้าเท่าทุกวันนี้ไงคะเพราะว่าลุงเขามี ทุนเดิมของเขาอยู่แล้วโดยการร้องเพลง เขาจึงเข้ามาติดตามและเขาเชื่อว่าคนคนนี้ไม่มีไทม์ไลน์ที่จะสามารถไปทำเด็กได้อย่างที่พวกคุณกล่าวหากันไงคะเขาถึงเข้ามาติดตามลุงเท่าทุกวันนี้ แล้วไอ้ที่บอกว่านะคะ ถ้านะคะไม่มีลุงเนี่ยนะคะ ว่าคนที่จะดังควรจะเป็นลูกสาวตัวเองนะมันเป็นไปไม่ได้ตานะคะ ก็ลองไปย้อนดูนะคะ ตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันนี้ลูกสาวของคุณมีพรวิเศษอะไรบ้างที่ติดตัวมานะคะ อย่างลุงเขามีพรวิเศษติดตัวมาคือชอบร้องเพลงร้องเพลง เพราะนี่คือพรวิเศษของเขาที่เขาติดตัวมา แต่ลูกตาล่ะ มีพรอะไรติดตัวมา อันนี้ไม่ได้ดูถูก คนทุกคนมีพรไม่เหมือนกัน โอเค ลูกสาวตาเรียนจบสูงนะคะ ได้เป็นนะคะผู้ช่วยหรืออะไรที่ไปทำงานเกี่ยวกับการดูแลคนเจ็บคนไข้เนี่ยอสมอะไรพวกนี้เนี่ย โอเค อันนั้นก็คือพรที่ในด้านนี้เข้ามา แต่พรที่จะดังเป็นดาราเป็นคนที่เข้ามาติดตามได้เยอะนี่มันไม่มีไง มันจึงได้เท่านั้น ตาก็ต้องยอมรับนะคะ คลิปนี้พูดประมาณนี้แล้วกัน ตาทำใจแล้วกันนะคะ นั่นคือครอบครัวของตา ทุกอย่างเกิดขึ้นคือครอบครัวของตาเป็นคนทำเป็นคนสร้างขึ้นมาทั้งนั้นเลย เขาถึงต้องเจอแบบนี้ไงคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะทำใจให้ได้ปล่อยวางนะคะ บอกจะไปบวชจะไปบวชน่ะ บอกแต่ปากใจมันไม่สะอาดพอที่จะเข้าไปบวชมันก็เข้าไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ หรือนะคะ อันนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้นะคะ ก็ฝาก FC ลุงป้าช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้ามาดิพิษของคุณรัชนีลุนทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณนุนวัฒน์นะคะ แล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะ ที่ค้าขายทางออนไลน์กันนี่แหละค่ะ ก็ขอให้ FC ของ My Love JJ FC ลุงป้านะคะ แล้วก็ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้ามั่นคงนะคะ ประสบโชคลาภนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะคะ ไม่ขาดสายเนาะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆ ปังๆ นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ